โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าโอ้ ยกินฮอดหลายแม่แม่กอดแม่มันแม่นอีกเป็นโตจริงๆบ่เนี่ย โอ้ยกินฮอดแฮง
เพิ่นบ่ห้องหนึงหรือว่าต่อคนต่อคนคนละสองร้อย
อืมต่อคน
หรือว่าหรือว่าแม่บ่รวมแล้วนี่แม่จะสั่งกินต่างหากก็ได้ แล้วจ่ายเงิน เอา พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่ามื้อนี้บ่เตียงก็ลงมาพี่ได้พี่น้องเอ้ย สะพานมิตรภาพไทยลาว สะหวันนะเขตมุกดาหารเนาะ บ่แม่นข้ามไปไทยได้ปกติเราลงมานี่สิข้ามไปไทยแต่ว่ามื้อนี้ บ่เตียง อ่าสิมารับแม่ อ่าคนหนึ่งว่าซั่นซะแม่คนหนึ่งก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวให้เพิ่นบอกชื่อบอกเสียงเองเพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเพิ่นมามาเยี่ยมมายามหั้นแหละเพิ่นมาซื้อ อ่าถุงยังชีพมาให้แต่เฮานี่แหละ อ่าลงเพราะว่าสิสิลงไปแจกอยู่ใต้นะ อ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าน้องนิวมานำเพราะว่า อ่าครั้งแรกเลย <laughs> ว่าสิขึ้นไปทุกบ้านน้องพร เอ่อไปรับน้องนิวสิไปนำบัดเอารถมาแปลงแปลงไปแปลงมาค่ำจ้อย
<chuckles> บ่ได้ไปจ้อย <chuckles>
ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเพราะนัดแม่เพิ่นนัดน่ะตอนแลง นะก็เลยเลยมาพี่เลยมานำกันพี่น้องมาหาแม่เพิ่นนำกันเนาะ อ่าจะข้ามมาแล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวโทรถามอีกก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง มา มาและบ่มาและบ่ มาพี่บ่มีสัญญาณจ้อยเด้อ
บ่มีบ่อยู่นี่
เอาเราใช้สัญญาณไทยเด้อิน้เน็ตไทยเด้
โอ โดยโดย
อ่า ได้ไปตามนี่เนาะ
ครับครับดับครับ
ครับแม่มาแล้วบ่ครับแม่
จ้าออกไปแล้วออกไปแล้วเพิ่งเพิ่งแล้วเดี๋ยวนี้แหม่
โอ้ข้ามสะพานมาแล้วบ่
บ่ท่านได้ขามนี่กำลังสิไปนี่กำลังขึ้นไปนี่ล่ะลูกจ้ะ
โอ้โอเคเดี๋ยวผมผมผมรออยู่ฝั่งนี้เด้อ
เอกสารยัง ตรวจยากยาก รออยู่หั่นน่ะลูกหล่ะนี่แม่แม่แม่กำลังสิขึ้นสะพานไปนี่กำลังสิไปนี่ลูก
จ้าจ้ายันว่ายันว่ามามามาพี่เดี๋ยวมันสิบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้แม่ใช้ซิมไทย
เออ จ้าจ้า
ได้อยู่บ่
แม่บ่ได้ใส่ซิมไทยแม่อันแม่ใส่อันของแม่นอกนี่นี่
โอ้คักคักคักซั่นน่ะได้อยู่ซั่นน่ะผมเป็นห่วงยันแม่โทร
มันมีปัญหาลูกมันมีปัญหาบ่มันมีปัญหาแม่ใส่อันของ
โอเคโอเคยันโทรหาแม่บ่ติดน่ะนะก็เลยเป็นห่วง ครับครับครับ
ได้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 สบายสบายเลยลูกสบายเลยลูกจ้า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 
ครับจ้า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  ครับผมครับผม เออใครอยู่ซั่นน่ะพี่น้องเอ้ย อ่าเราใช้ อ่าเขาเอิ้นอิหยังวะ ลืมชื่อเลย เว้าอืมมันใช้อินเทอร์เน็ตซื้อมาแต่อันอันนั้นเลยนะพี่น้องเอ้ยซื้อมาแต่อ่าต่างประเทศเลยนะมันสิใช้ใช้ได้ทั่วโลกแม่น
ใช้ใช้ได้ทั่วโลก โอ้
อืมคักได้
คักแหล้วเนาะ <chuckles>
คักได้นี่เว้ยมีหลายคนอยู่ใช้ไปนั่นก็ได้
อืม แบบ
โดยที่บ่ต้องเกี่ยวกับซิมเราน่ะ
บ่ได้เปลี่ยนบ่ได้หยังเลยเนาะ
แม่นบ่ได้เปลี่ยนแต่มันก็สิแพงแหน่เพิ่นว่าอ่าพี่น้องแต่บ่เตียงก็บ่รู้ดอกเพราะว่าบ่เคยใช้เนาะ
บ่เคยใช้เราก็ได้
แม่นมีแต่ไปไทยก็ถอดซิมนี้ ออกซิมนั้นใส่ประมาณนั้น
<chuckles> เสีย Wi-Fi กันบัดนี้ <chuckles>
เออ
เออ
ประมาณนั้นอ้าฝนตก
บรรยากาศมืดครึ้มมื้อนี้ก็ได้ <chuckles>
มืดครึ้มพี่น้องเอ้ยก็อ่าฝากความคิดฮอดคิดถึงไปยังภาคเหนือเด้อพี่น้องเด้อทั้งภาคเหนือทั้งลาวทั้งไทย
ขอให้ปลอดภัยเนาะ
พายุเข้า ถล่มหนักตอนนี้ป๊าขอให้ปลอดภัยเบิดซุผู้ซุคนเห็นในข่าวใน Facebook ก็
กกไม้ล้มตะพึดตะพือพี่น้องเอ้ย
แม่น อ่าหักทับคนทับหยังน้ำท่วมโอ้ดีแต่เราลงมา <laughs> ลงมาวิทย์ก่อน
โดย
อ่าช่วงแขวงที่บ่เตียงไปเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แขวงภาคเหนือ แม่นแต่เป็นซั้นโอ้ยลงมาบ่ได้ดอกอ้ายอ่ะเดี๋ยวท่าแม่เพิ่นจักหน่อยเนาะเดี๋ยวแม่เพิ่นมาแล้วจั่งอ่าว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าครับแม่สวัสดีครับ
ลูกนี่ลูกของแม่ปอดอันเมียงนอก
อะไรก็ครับ
แม่เฮ็ดอัน
อ๋อ
มังรถตัวนี่แหละอยู่ทางออกจ้ะ
อ๋อครับแม่แม่แม่คำสแตมป์พาสปอร์ตมาแหละแหละ
อยู่ทางออกนี่แหละ เอาออกแม่เห็น
รถรถผมอยู่ซ้ายมือเด้อผมอยู่ซ้ายอยู่นี่
อ่ะอยู่ได้จอดอยู่ไหนหัวจอดไปทางหน้าไป
ลงแล้วลงคันบ่
รถรถผมอยู่พี่นะครับ
นี่แม่แม่แม่ออกไปแม่แม่เห็นแล้วเห็นรถตัวแล้ว
รถผมอยู่ไสครับแม่
ที่ออกไปอีกแมันบ่
ใส่ได้คันนี่บ่
นี่มองมองสเต็มปะออกนี่แม่มองสเต็มปะออกไป
บ่แม่นรถผมอยู่ในพี่รถผมอยู่ในพี่
ก็อยู่ในในแม่อยู่หม่องนี้ได้แม่อยู่นี่ล่ะนี่แม่อยู่หม่องสเต็มปะออกนี่
บ่แม่แม่สแตมป์ข้ามมาก่อนบ่แม่นรถผมเด้นั่น
เดินยืนรับอยู่พุ่นก็ได้บ่
อ่ายืนเดี๋ยวผมยืนลัดด้วยต้นไม้นี่เด้อครับ
แป๊บเดียว
จ้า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 
กะกะกะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เราคิดว่าคันนี้มั้งรถเฮาอีซูคือกัน
เรื่อง
เพิ่นจะไปใช้ซั่น
รถหยังเงินรถ
หึ
รถอย่างนี้
จังหวะ
มีปั๊มลมพร้อม
มีไฟแบบนี้มันต้องหน่วยงานหยังสักอย่างครับ
นี่แม่ของแม่นอกนะ
อันใดก็ครับแม่เดี๋ยวผมถ่ายอยู่หน้านี่แหละครับแม่ออกมาได้เห็นเห็น
นี่แหละจังไงก็แม่แป๊บเดียว
เห็นผมรถครับครับครับ
อยู่นั่นละลูกอยู่นั่นละ
สเต็มอยู่ ถ่ายอยู่นอกพี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาเข้าไปในเพิ่นบ่ให้ถ่าย ไม่ให้ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไม่ได้ ถ่ายแล้วแป๊บนึง
เขาให้เอามาที่อยุรับรอง
ฮะ
เขาให้ แม่เฮ็ดดีสุดสวัสดี
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าโอ้ ยกินฮอดหลายแม่แม่กอดแม่มันแม่นอีกเป็นโตจริงๆบ่เนี่ย โอ้ยกินฮอดแฮง
เพิ่นเพิ่นว่าแนวใด
ไปเขาไปอัน สิไปลงไหนมานะแม่ก็บ่
อ๋อ
เพิ่นมาหามองผู้ประกันรับรองว่าสิไปลงไสซั่นดิ
โอเคโอเคโอเค
เอาที่อยู่บ่ล่ะก่อนนี่บ่ลูก
ได้ได้บ่มีปัญหาครับครับครับ
ไปไปเข้าไปหาแม่
อ่าเดี๋ยวไปอันนั้นก่อนแป๊บนึง
มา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 
ไปพี่น้องเอ้ยโอ้ ยาก ยากเราเรารถมาใหม่นี่ เรารถมามาใหม่แล้วก็ มันเป็นวีซ่าต่างประเทศเด้ ต้องได้กรอกนั่นกรอกนี่ไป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  เอ้ย ไป พี่น้องไอ้บาทนี่ ยากจักหน่อย ปิดตู้ใหม่ดูนี่เลยโอเค อ่าต่อ ไปไป พาเราไปหาเช่าหม้องพักหม้องนอนก่อน แล้วจังว่ากันพี่น้องเลยเนาะ อ่า ติดโต ไปไปไปพี่น้องเอ้ยพาแม่เพิ่นไป หาหม้องพักหม้องเช่าก่อนบาดนี้เนาะ อ่าโต จึบจึบจึบซึบซึบ อืม พาเพิ่นไปหม้องใดเด้พี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวถามแม่เพิ่นก่อนจักหน่อยเนาะ อ่า พอได้อยู่มาบ้านเมืองเราพี่น้องเอ้ย โทรถามแม่เพิ่นก่อน เพิ่นอยากได้แบบใด พวกเราก็อยากพาเพิ่นหม้องเพิ่นไปหม้องดีๆแหน่นะพี่น้องเนาะ เออ ไปไปหม้องคักๆแหน่ บ่มีสัญญาณจ้อยจักบาด เอ้คือบ่รับเลย อืม มีสัญญาณบ่คือว่าเราใช้นั่นอยู่ อ้าย สิพามาเบิ่งหม้อง นี่แหละพี่น้องหม้องที่พาเอื้อยปานนี้มาพักนี่แหละ โรงแรมเพิ่นเปิดใหม่แหน่ ถ้าเลาบ่ถูกใจก็จั่งไปตัวใหม่เนาะ อืมมาเบิ่งก่อน พี่น้องเอ้ย อืม สึบซับสึบซับสึบซับ นี่วงเวียนนี่ <laughs> อยู่ อยู่ใกล้ใกล้ร้านข้าวปุ้นร้านทองแท้ <laughs> เป็นหยังดอก
นี่บ่ทำอะไรนี่บ่
นี่คำอะไร
เรียบร้อยเลยเนาะ
โอ้ ไป พาเราหาห้องก่อน ครับ อัน ผมสิให้แม่เบิ่งก่อนก็ได้จั่งถ้าบ่บ่ถูกใจมันก็มีหลายบ่อนหั้นนะ
อืม เออมองนี่นะ
ผม ว่าบ่มันผมให้แม่เบิ่งก่อนว่า ถ้าแม่โอเคห้องอิหยังแล้วก็ ถ้ามันบ่มีน่ะมันมีอีกมันมัน
โอเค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 ประเด็นน้องเมฆอืมสวัสดีครับอืม
<laughs> อ่ามันมีมันมีหลายบ่อนให้แม่แม่เบิ่งก่อนบ่
โอเค มื้อนี้มันใกล้แมันบ่
ฮะ
มื้อนี้ใกล้แมันบ่
มันมันมันก็บ่ใกล้ดอกถ้าใกล้บ้านผมอีหลีมัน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 บ่โอเคนะ
บ่
ครับย้านพ่อเพิ่นบ่
เราไปทางนี้ก่อน
แม่นแต่ว่ามันมันมัน
แต่ว่ามันจะได้อันกินอันนั้นง่ายๆเนาะ
แม่นอาหารอยู่ในนี่ก็มี
อันอ๋อนี่มีมีมีอาหารตอนเช้าเนาะมี
มีมีอาหารเช้าอยู่ในนี่
มีครบทุกไปขึ้นไปเบิ่งไป
ครับไปเบิ่งก่อนก็ได้ครับ
ไปขึ้นไปเบิ่งไป
ถ้าบ่ถูกใจก็ไปเบิ่งบ่อนใหม่
แม่นไป
อ่ามันมีหลายบ่อนนะก็ให้เลือกเบิ่ง
ไปไป
อ่าครับครับ
ไปเบิ่งไป
อืม มีอาหารเช้ามีอะไร
เออไม่แค่อยู่ที่มีอาหารเช้าให้เรากินมันสำบาย
ครับผม
ไปเบิ่งเนาะไปเบิ่ง
โดยสบายดีเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ้ายขอเบิ่งห้องหน่อยได้บ่ อาจจะพาอยากพาอยากแบบขอเบิ่งห้องเพิ่น
ท่านอยากเบิ่งเป็นห้องแบบใดอ้ายเตียงเดี่ยว
เอ่อ
เอาเอาห้องอันห้อง
มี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 ประมาณห้องห้องน้อยห้องเดียวน่ะนอนคนหนึ่งแล้วก็
ห้องเดียว แม่น
เราเรานอนกับพ่อเพิ่นนี่คนหนึ่งก็ก็เตียงเดียวเบิดนั่น
เพราะว่าถ้าเป็นเตียงเดี่ยว standard เฮามื้อนี้ยังว่างแต่ห้องเดียวเจ้า
เอ้า
อ่ามันมันมีห้องแบบใดแหน่ซั้นน่ะ
พอมื้อนี้เดี๋ยวเราเบิ่งให้แป๊บหนึ่ง
Standard แม่ก็บ่บ่ต้องเอา standard ก็ได้เอาพิเศษก็ได้ แม่พิเศษ
เพราะถ้าเป็นเตียงเดี่ยวมื้อนี้จะยังว่างอ่า standard นี่ห้องหนึ่งแล้วก็ยังว่างเป็น deluxe ห้องหนึ่งเจ้า
อืม ประประมาณนี้
ของเราจะบ่ได้รวมอาหารเช้า
อืม
เป็นแบบนี้ป่ะ เฮาเอาอีกบ่
ถ้านั้นไปมันมันก็มี
หรือหรือจั่งใด
ละอันนั้นน่ะไปเบิ่งบ่องใหม่ก็ได้ถ้ามัน ถ้าแม่บ่ถูก
อืม
มันมันมันมีจักห้องนะ ตอนนี้นะ
อ่าตอนนี้จะยังแบบนี้ห้องหนึ่งแบบนี้ห้องหนึ่ง
เบิดเท่านั้นบ่
ถ้าเป็นเตียง
โดยๆๆๆ
เตียงเดียวอ๋อ
เพราะว่าถ้าจะมีอีกราคาหนึ่งก็จะเป็นห้องใหญ่สุดเลยคือตัวนี้
อ๋อ สี่พันแปด
เพราะตัวอื่นมันเต็มเตียงเดียวยังแต่เตียงคู่
อื ม
อันนี้ห้องใหญ่
เลย
แล้วก็นี่แหละ อันนี้ห้องนอนกว้าง
อืมห้องใหญ่ห้อง โอ้คันนี้คันอันนี้มันห้องใหญ่มันก็มันต้องมีห้องเอ็กซ์ตร้าที่แม่นบ่
อ่า ห้องแบบใดนะแม่
คันมันห้องใหญ่นี่มันเป็นห้องชุดเดะแม่นบ่นี่
โดยนี้เป็นห้องสูทเจ้า
แม่นครับ คือคือห้องใหญ่แรงแหละมีหม้องนั่งโต๊ะนั่งกินข้าวอิหยัง
โดย
ครบครบวงจรเลยนะ
มันจะมีประตูคั่นระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่น
อืม
อ๋อเราเอาห้องธรรมดาก็ได้ดอก
ห้องธรรมดาเนาะ
อืมแม่นห้องธรรมดาบ่เอาหรูดอกเราบ่ได้อยู่โดน
บ่หรูบ่ประมาณนี้ห้องธรรมดา
อืม
ราคาก็
ตัวนี้จะเป็นห้องครอบครัวเจ้า
อัน อ๋อห้องครอบครัว
บ่เอา
ถ้าเป็นห้องธรรมดาจะเป็นตัวนี้
อ๋อหนึ่งพันสองร้อยบาทตัวนี้
อืมเอานั่นล่ะ
สี่สิบเหรียญ
อืม
แล้วก็ อาหารเช้านี่บ่บ่รุมีแต่บ่ได้รวมเนาะบ่ได้รวมในนี้
โดยบ่ได้รวมห้องเจ้าจะเป็นจ่ายต่างหาก
อ๋อ จ่ายต่างหากจ่ายอีกต่างหาก
อ๋ออืม
ถ้าเป็นเงินบาทก็สองร้อยกีบแสนซาวเจ้า
เพิ่มใส่ก็ได้บ่
เพิ่ม
เพิ่มใส่ในนี้
เพิ่มใส่ได้นี่
ใส่ในห้องเลยบ่
แม่น
อ่ะ
โดยได้
แม่นแม่น อ๋อก็เป็นพันสี่เนาะ
โดยก็เป็นพันสี่
เป็นพันสี่ร้อยต่อห้อง
คือ
อืม
โอเค
อาหารเช้าเรามันจะเป็นเซตประมาณนี้เจ้า
อืม
ในหกเมนูนี้สามารถเลือกได้หนึ่งอย่างเครื่องดื่มร้อนหนึ่งอย่าง
อืม
แล้วให้ลูกค้าเลือกเอาหมากไม้หรือสลัด
อื
โดย แต่ถ้าเพิ่นบ่มักแบบนี้เรามีแบบอาหารตามสั่งนำ
ม
อ๋อแบบสั่งเอาต่างหากก็ได้
อืมอืม
โดย
อ๋ออันนี้
อืม
อันนี้อันนี้เฉพาะอาหาร
คือเป็นในเซ็ต
ในเซ็ตห้อง
เช้าของแบบเพิ่น
ครับ ในโรงแรม
อืม
นอกเหนือจากหั้นก็
หัวละหัวละอะไร
สองร้อยคนอันห้องหนึ่งบ่ห้องหนึ่งหรือว่า
คนละคน
ต่อต่อคนเจ้า
ต่อคน ต่อคนคนละสองร้อย
อืมต่อคน
หรือว่าหรือว่าแม่บ่เอารวมแล้วนี่แม่อยากสั่งกินต่างหากก็ได้แล้วจ่ายเงินต่างหากหั้นนะ
อืม
อ่าแม่นแบบแบบนั้นก็ได้เอาเอาเอาแต่
เนาะ ไม่แบบนี้ก็ต้องเนาะหาแล้วอยากเนาะอื่น
ก็เพิ่นสิมาจ่ายตอนมากินก็ได้
แม่นซั้น
แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
อืมแบบว่ามากินแบบคืออันนี้น่ะก็สั่งกินแล้วก็จ่ายเลยแบบนั้น
อืม อืมอืมอืม
บ่เอาตัวรวมก็ได้จั่งซี้เอาแม่เอาแบบแบบนั้นบ่ครับอยู่อยู่นี่มาลงมาสั่งอยู่นี่บ่
เนาะ
โดยอยู่เคาน์เตอร์เลยเจ้า
อ่าโอเคลงมา
อืม
เพราะว่าเราจะเป็นเคาน์เตอร์นำแล้วก็เป็นร้านอาหารนำ
สั่งอยู่นี่
อืม
โดยเป็นคาเฟไปนำ
อ๋อ
โอเคแม่โอเคอยู่บ่หรือว่า
มันก็บ่มีปัญหาได้แหละก็อยู่ได้อยู่เด้
หรือว่า บ่มีปัญหา
<laughs>
บ่
เอาดีๆแล้วเนาะมันมันไล่หาแล้วอยากไปย่างเล่นเนาะมันนี่
ได้อยู่บ่ครับมันสิมีอยู่ริมริมโขงก็มีแล้วมัน
แล้วสิไปริมโขงพุ่น
มันสิมีอยู่ริมโขงแต่ก็ผมบ่มั่นใจว่ามันสิว่างหรือบ่ตัวนั้นก็หั้นนะแต่ว่าอยู่ริมโขงหรือว่าแม่อยากย่างเล่นบ่
อยากไป นั่นแหล้วหน้าทางอันทางยามมื้อแลงมานะเราก็อยากเบิ่งริมโขงเราลองไปเบิ่งริมโขงสิเฮ็ดจั่งใดหรือว่าเราเลาะไปก่อน
อืม ครับครับ ครับบ่บ่ได้แหล้วถ้าอันนั้นก็จองไว้ก็
มันไกลบ่ซั่นริมโขงเรา
ประมาณ
ประมาณสองกิโลกว่า
ประมาณนี้แหละกิโลหน่อยๆไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งก่อนก็ได้บ่เป็นหยังแต่ว่า
ไกลอยู่เด้ แล้วก็อยากพัก
<laughs> แล้วเราจะพักบ่นั่นเด้
มาแล้ว
ไปเบิ่งก่อนก็ได้
เราสิไปเบิ่งริมโขงไปมีจั่งใด
และอันนี้แล้วแต่แม่นั่นแหละแม่เพราะว่าผมจะให้แม่เป็นคนเลือกเองตัดสินใจเองหั้นนะ
อืม เอาเอานี่ล่ะซั่นเนาะ
อ๋อ จะ
เอานี่เอานี่ล่ะลูก
จั่นครับผมมีแต่ว่า
เบิ่งบุญปอน
<laughs> บ่เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่ว่าหยังดอกเพิ่นบ่เป็นหยัง
อืม
เอา ไปพาแม่เพิ่นมากินข้าวพี่น้องไปปิดนั่นให้อ้ายนะ ปิดไฟอยู่เทิงมันเด้ออยู่กลางเลย มาไปเอาแบบธรรมชาติบ่แม่ ธรรมชาติเนาะหรือว่า มันเอ็นตัวนี้หรือว่ามักแม่มักเย็นเข้าในก็ได้ เอาเย็นบ่
เอาเย็นมันจะถึง
เอาเย็นโอเค แม่นแหละแม่น ฮะ แม่นมีข้าวมีย่าง อ่ะ โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวไปกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะอ่าพาแม่เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเพราะว่าข้างในมันเสียงเพลงดังก็เลย มันบ่นๆก็เลยบ่อยากอันน่ะถ่ายอยู่ในพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเฮาก็สิขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนมันก็กึกกัดในไมค์ก็บ่ดังจักเปียกน้ำไปจักพี่น้องเอ้ย ฮะจังไดก็ขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้ทุกคนเดี๋ยวสิติด อ่าตามแม่เพิ่นจนกว่าแม่เพิ่นสิกลับพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่นก็มาจากสวีเดน อ่าบ้านเพิ่นอยู่อุดรพี่น้องเอ้ยเพิ่นชื่อแม่มนเพิ่นก็มาเล่นนำบ่าวเตียง อ่า สองมื้อนี่แหละอะถ้าเดี๋ยวบ่เตียงถามเพิ่นใหม่เพิ่นจะอยู่อีกมื้ออื่นมื้อนี้กับมื้ออื่น อ่ามื้อฮื้อก็น่าจะเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังใดก็ฝากติดตามนำกันพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิดูแลให้ดีที่สุด เนาะเพิ่นมาเยี่ยมมายามเทื่อหนึ่งเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยแต่ไปมีแฟนอยู่ทางอ่าสวีเดนพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาเยี่ยมมายามก็ขอมกขอบใจขอบคุญขอบคุณแม่มนต์เพิ่นหลายๆเด้ออยู่ในมันเสียงเพลง อ่าก็เว้ายากแน่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นแจ้งหูแจ้งตาสิสัมภาษณ์แม่เพิ่นให้พี่ให้น้องฟังคักๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ฟ้าวฟังยันแม่เพิ่นหิวข้าวหิวน้ำก็พาแม่เพิ่นมากินข้าวกินน้ำนำแน่มายุ่มมายุ่ยฝนก็ตกแน่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้าภาพมันบ่แจ้งบ่งามขอมกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยไปไปกินข้าวต่ออยู่ข้างในเนาะ